เรื่องเล่าเจ็ดแผ่นดิน หม่อมเจ้าภีศเดช รัชนี จาก เฟซบุ๊ก เพจ ปราชญ์สามสี อันจะอ่าน ในหนังสือเรื่องเล่าเจ็ดแผ่นดินของหม่อมเจ้าภีศเดช รัชนี หม่อมเจ้าภีศเดช รัชนีเป็นพระโอรสในพระราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์กับหม่อมเจ้าพรพิมลพันธ์รัชนี อดีตองค์ประธานมูลนิธิโครงการหลวง และมีผลงานนิพนธ์โดยทรงใช้นามปากกาว่าพอณประมวลมาก พระองค์ทรงระบุเอาไว้ในหนังสือเรื่องเล่าเจ็ดแผ่นดิน เกี่ยวกับการปฏิวัติ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เอาไว้อย่างน่าสนใจ ข้าพเจ้าจึงขอยกเอาบางส่วนมาให้เราชาวไทยได้อ่านกัน เรื่องเล่าเจ็ดแผ่นดินของหม่อมเจ้าภีศเดช รัชนี ในหน้า หกสิบเจ็ด ระบุว่า กลุ่มนักเรียนนอกและนักเรียนทหารบางคน ถูกครอบงำด้วยอิทธิพลทางการเมืองของฝรั่งเศสในยุคของการล้มล้างสถาบัน เกิดการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นสาธารณรัฐ และมีประชาธิปไตยเสรีนิยม ถึงแม้บางคนมีความจงรักภักดีกับเจ้านาย แต่ก็มีจำนวนมากที่เห็นว่าสถานการณ์ลำบากเกินกว่าที่พระเจ้าอยู่หัวจะทรงแก้ไข ทั้งที่ประเทศชาติเกิดวิกฤตเหมือนทุกแห่งทั่วโลก หลายคนไม่เชื่อถือในอภิรัฐมนตรีสภา เพราะสมาชิกส่วนมากเป็นเจ้านายผู้ใหญ่ และมีเรื่องถูกตำหนิอย่างไม่เป็นธรรมอยู่ จนเกิดความรู้สึกไม่ชอบเจ้าขึ้น นักเรียนนอกจากปารีสและบางประเทศในยุโรปกลุ่มหนึ่ง ได้รวมตัวกันเจ็ดคน ซึ่งต่อมามี สิบห้า คน เรียกตัวว่าเป็นผู้ก่อการปฏิวัติ ได้ยึดอำนาจและเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ให้เป็นระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขภายใต้รัฐธรรมนูญ หนึ่งในนั้นคือหลวงพิบูลสงคราม เป็นทหารใต้บังคับบัญชาของพระองค์ท่านโดยตรง รัชกาลที่เจ็ดรับสั่งว่าหลวงพิบูลสงครามเป็นคนเก่ง ฉลาด และเป็นนายทหารที่ทรงโปรด นักเรียนเพียรผ่านท้องทะเลไทย สมาชิกศึกษาลัยเลศรู้ นึกขำที่คำไทยเคยเทียบ ว่าพวกหัวนอกผู้ผ่านแล้วแนวเรียน หัวในหัวนอกโน้นนานสมัย รับราชการหว่านไกลพืชกล้า เกิดก่อต่อเยื่อใยยาวประโยชน์ จากรัชกาลที่ห้าจวบนี้มีแนว เรียนจริงอิงหลักได้ดีเรียน หรือว่าสักแต่เรียนว่ารู้ เพียรเรียนใช่เรียนเล่นเพียรพิทเยศ ปราชญ์วิชาพาคูสุดเจ้าเดาเดิน ในฉะนี้มีหลักอ้างอิงพยาน ส่อส่งพงศาวดารเด่นเค้า เมื่อบ้าว่าราชการโกยกอบ หรือเมื่อกุ้ยเป็นเจ้าครอบบ้านครองเมือง เรื่องเล่าเจ็ดแผ่นดินของหม่อมเจ้าภีศเดชรัชนี ในหน้า เจ็ดสิบหกถึงเจ็ดสิบเจ็ด ระบุว่า การปฏิวัติเปลี่ยนแปลงการปกครอง ในเช้าตรู่ของวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า กลุ่มทหารและพลเรือนที่เรียกตัวเองว่าคณะราษฎร ประกาศยึดอำนาจในเช้าตรู่ของวันที่ ยี่สิบสี่ ทหารนำรถถังสองสามคันแล่นเข้าไปในวังบางขุนพรหม เชิญเสด็จทูลกระหม่อมบริพัตร หรือเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์ กรมพระนครสวรรค์วรพินิต รวมถึงจับสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ และสมเด็จกรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ ซึ่งเสด็จมาเยี่ยมกรมพระยาดำรง มาคุมขังในห้องแคบๆ ยังมีเจ้าหน้าที่รัฐอีก สี่สิบ คน ถูกจับขังไว้เป็นตัวประกันพร้อมกัน คณะก่อการได้ยึดสถานที่สำคัญๆและขอให้พระเจ้าอยู่หัว ทรงเป็นกษัตริย์ต่อไป โดยอยู่ใต้พระธรรมนูญการปกครองแผ่นดิน ซึ่งคณะราษฎรได้สร้างขึ้น ถ้าหากคณะราษฎรนี้ถูกทำร้ายด้วยประการใดๆ ก็จะต้องทำร้ายเจ้านายที่คุมไว้เป็นการตอบแทน ควรมิควรแล้วแต่จะโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พลเอกพระยาพหลพลพยุหเสนา พลเอกพระยาทรงสุรเดช พลเอกพระยาฤทธิอัคเนย์ ในเวลานั้นพระเจ้าอยู่หัวประทับอยู่ที่วังไกลกังวลหัวหิน ทหารราบ ทหารหัวเมือง ทหารปืนใหญ่ และทหารรถถังรวมกัน หลายกองพลตามคำสั่งของหัวหน้าฝ่ายให้มาชุมนุมกันที่ลานพระบรมรูปทรงม้า แจ้งว่าเป็นการมาซ้อมรบ เมื่อได้เวลาพระยาพหลพลพยุหเสนาปืนขึ้นไปยืนบนรถหุ้มเกราะ และอ่านประกาศ คณะราษฎรว่าคณะผู้ก่อการได้เปลี่ยนแปลงการปกครองสำเร็จแล้ว เมื่อกล่าวจบทหารในคณะผู้ก่อการร้องไชโย นับเป็นการยึดอำนาจโดยฉับพลัน ทหารที่เหลือรวมถึงประชาชนทั่วไปไม่มีส่วนรู้เห็นนอกจากเป็นคนดู ไม่ทราบว่าตนจะมีส่วนร่วมในการปฏิวัติ และคงไม่เข้าใจในสถานการณ์ที่เกิดขึ้น จึงไม่มีใครคัดค้าน อีกอย่างคือบริเวณรอบลานพระรูป มีปืนกลและรถถังเตรียมมาควบคุมสถานการณ์ไว้ วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เมื่อคณะราษฎรยึดอำนาจได้แล้ว ฝ่ายทหารเรือมีตัวแทนคือ นต.หลวงสุพัชลาไสย นำเรือรบหลวงสุโขทัย ที่กองทัพเรือสร้างถวายโดยให้ชื่อตามพระนามก่อนขึ้นครองราชย์ มารับเสด็จที่วังไกลกังวล พร้อมนำหนังสือกราบบังคมทูลให้เสด็จกลับกรุงเทพ เรือรบหลวงสุโขทัยแล่นมาจากกรุงเทพ และจอดลอยลำอยู่หน้าวังไกลกังวล มีนายทหารยืนเรียงอยู่บนดาดฟ้าเรือถือปืนเล็งตรงมาทางพระตำหนัก หม่อมราชวงศ์สายสวัสดีธิดาของท่านชิ้น หรือหม่อมเจ้าศุภสวัสดิ์วงศ์สนิทสวัสดิวัฒน์ พระเชษฐาของสมเด็จพระนางรำไพพรรณี เล่าว่าหลวงสุพัชลาไสยขึ้นบกมาขอเข้าเฝ้า มีรับสั่งหยอกว่าเอาเรือสุโขทัยมารับเชียวหรือหลวงสุข กราบพระบาทน้ำตานองหน้า ขอพระราชทานอภัย และกราบบังคมทูลว่าบัดนี้พวกคณะท้ายถียาหรือยึดอำนาจแล้ว ขอเชิญเสด็จกลับกรุงเทพ ถ้ามีการขัดขืนและเกิดการทำร้ายพวกข้าพระพุทธเจ้าถือปืนเตรียมพร้อมอยู่บนเรือสุโขทัย ปืนทุกกระบอกเล็งตรงมาที่พระตำหนัก คณะราษฎร ออกใบปลิวลงนามในแถลงการถึงจุดหมาย การเปลี่ยนแปลงการปกครองว่าการปกครองเพียงให้มีรัฐธรรมนูญ และจะเชิญเสด็จพระเจ้าอยู่หัวให้ทรงครองราชย์สืบไป ในขณะที่ใบปลิวอีกใบหนึ่งไม่มีคณะใดลงนาม มีถ้อยคำกล่าวว่าพระราชวงศ์จักรีอย่างรุนแรงและหยาบคาย ซึ่งคนทั่วไปได้อ่านแล้ว ต้องเข้าใจว่าแต่งขึ้นโดยคณะราษฎรเช่นกัน หลังจากทรงพิจารณาโดยมีพระบรมวงศานุวงศ์และเสนาบดีเข้าประชุมกันที่หัวหิน ความเห็นมีทางออกสองทางคือหนีไปต่างประเทศหรือกลับกรุงเทพ ซึ่งจากการแถลงการทางวิทยุและใบปลิวฉบับที่สองดูเป็นเรื่องที่รุนแรงและเอนไปทางบอลเชวิก ถึงจะเสด็จกลับก็ดูไม่มีประโยชน์ และจะเป็นการเสียสละที่ไม่มีใครได้ประโยชน์เลย ในที่สุดก็ตัดสินพระทัยทรงรับความคิดเห็นจากพระองค์หญิงที่ประทับเคียงข้างอยู่สองพระองค์ คือสมเด็จพระนางรำไพพรรณีทรงอยู่คู่กับพระองค์ท่านในทุกด้านทั้งสุขและทุกข์ตลอดมา และอีกพระองค์คือพระองค์หญิงอาภาหรือพระมารดาของสมเด็จ ทรงเลือกที่จะเสด็จกลับ ถึงจะเป็นการเสี่ยงอันตรายกับพระชนชีพแต่ก็ดีกว่าจะเสียพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตัดสินพระทัยเสด็จกลับกรุงเทพโดยขบวนรถไฟพิเศษ เมื่อเสด็จถึงชานชาลารถไฟสวนจิตรลดา มีประชาชนน้อยคนมารับเสด็จ ด้วยบรรยากาศที่เงียบเหงา ไม่มีคณะเจ้าหน้าที่มารับเสด็จเพื่อถวายพระเกียรติพระมหากษัตริย์เหมือนเช่นเคย ทรงตั้งคณะราษฎรเป็นคณะรัฐบาลของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์ ทั้งหกพระองค์ก็ได้รับการปลดปล่อยในวันรุ่งขึ้น ข้าพเจ้าเห็นแก่ความเรียบร้อยของอาณาประชาราษฎร์ ไม่อยากให้เสียเลือดเสียเนื้อ กับทั้งเพื่อจัดการโดยละม่อมละไม ไม่ให้ขึ้นชื่อได้ว่าจลาจลเสียหายแก่บ้านเมือง ความจริงข้าพเจ้าได้คิดอยู่แล้วที่จะเปลี่ยนแปลงทำนองนี้ คือมีพระเจ้าแผ่นดินปกครองตามพระธรรมนูญ จึงยอมรับที่จะช่วยเป็นตัวเชิด ครั้นเมื่อสละสมบัติ เรื่องเล่าเจ็ดแผ่นดินของหม่อมเจ้าภีศเดชรัชนีในหน้า แปดสิบสาม ระบุว่า หลังจากทรงสละราชสมบัติ รัชกาลที่เจ็ดกลับไปใช้พระนามเดิม สมเด็จเจ้าฟ้าประชาธิปกศักดิเดช กรมหลวงสุโขทัยธรรมราชา หรือ Prince of Sukhothai และทรงใช้ชีวิตส่วนพระองค์ในสังคมคนอังกฤษที่ทรงคุ้นเคย การใช้ชีวิตในประเทศอังกฤษหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่งมีความลำบากและอาหารก็มีจำกัด พระองค์ท่านต้องทรงระวังเรื่องค่าใช้จ่าย รัฐบาลไทยกลับประกาศให้ร้ายและกล่าวหาพระองค์ท่านว่ากอบโกยทรัพย์สิน ทั้งที่เป็นส่วนพระมหากษัตริย์ออกมาใช้ ที่ต่างประเทศ มีการฟ้องร้องให้ทรงเป็นจำเลยและให้ดำเนินคดีว่าได้ยักยอกทรัพย์สินออกนอกประเทศ รัฐบาลริบวังและทรัพย์สินทั้งหมด สถานที่ราชการก็ให้ปลดพระบรมฉายาลักษณ์ออก นอกจากทรงถูกปรักปรำอย่างไม่เป็นธรรม รัฐบาลยังประกาศบังคับให้คนไทยเรียกสมเด็จพระปกเกล้าว่ากรมขุนสุโขทัยธรรมราชา ยังกล่าวหาว่าพระองค์ท่านสะสมกำลัง มีฐานกำลังซ่อนอยู่ในพม่าเตรียมจะต่อสู้เพื่อกู้พระราชบัลลังก์คืน กระแสโจมตีและกล่าวให้ร้ายพระองค์ท่านมีอยู่ตลอดเวลา จนทำให้คนไทยและเจ้าหน้าที่สถานทูตทำตัวไม่ถูกเมื่อเวลาอยู่ต่อพระพักตร์พระเจ้าอยู่หัว บางคนก็เลี่ยงการเข้าเฝ้า กลัวจะเป็นผู้ร่วมสมคบคิดกับพระเจ้าอยู่หัวเพื่อต่อสู้กับรัฐบาล พลอยจะเดือดร้อนไปถึงครอบครัวที่เมืองไทย มีเรื่องเล่าว่า คนไทยหลายคนนั่งกินอาหารอยู่ในร้านจีนแห่งหนึ่ง พระเจ้าอยู่หัวเสด็จเข้าไป เสียงคุยของคนในร้านเปลี่ยนเป็นเงียบสนิท ตั้งหลักว่าจะทำตัวอย่างไรดี พระองค์ท่านรู้สึกไม่สบายพระทัย ทรงคิดว่าพวกนั้นคงจะอึดอัดใจ หรือไม่ก็อยากจะวิ่งหนี หม่อมเจ้าการวิกจักรพันธ์ตามเสด็จมาด้วย ในใจนึกอยากจะยืนดูให้รู้ไปเลยว่าพวกนั้นจะเอาหน้ามุดไปในชามข้าวได้อีกนานสักแค่ไหน แต่แล้วก็มีคนไทยกลุ่มหนึ่งลุกขึ้นยืนถวายคำนับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี หนึ่งในนั้นคือนายแพทย์สมานมันตาภรณ์ หมอคนไทยที่จบโรงเรียนแพทย์จาก Guy's Hospital กับนายกลิ่นเทพหัสดินณอยุธยา เจ้าหน้าที่จากสถานทูตไทยในกรุงลอนดอน พระเจ้าอยู่หัวรับสั่งถามว่าไม่กลัวหรือ เหตุการณ์ทั้งหมดนี้ทำให้ทรงเศร้าพระทัย โดยเฉพาะผู้นำรัฐบาลคือจอมพลป.พิบูลสงคราม ทหารใต้บังคับบัญชาโดยตรงของพระองค์ท่านที่ทรงโปรด พระเจ้าอยู่หัวทรงพระประชวรด้วยโรคมีเชื้อบิดในตัว พระอาการกำเริบขึ้นและทุเลาลง เป็นอย่างนี้เรื่อยมา เช้าของวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ อากาศกำลังเย็นสบาย มีแดดออก อากาศแจ่มใส พระอาการทั่วไปดีขึ้น สมเด็จขอพระราชทานพระอนุญาต เสด็จออกเก็บดอกไม้สดและทอดพระเนตรพระตำหนักเวนคอร์ตในเมืองเคนต์ ที่กำลังจะถูกเวนคืนไปเป็นของกองทัพอังกฤษ สมเด็จเสด็จออกไปได้สักครึ่งทาง ตำรวจหยุดรถพระที่นั่ง และกราบบังคมทูลให้เสด็จกลับโดยเร็ว พระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระอาการทางพระหทัยอย่างกระทันหัน เมื่อสมเด็จเสด็จกลับมาถึง พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จสวรรคตแล้ว โดยไม่มีพระอาการเจ็บปวดแต่อย่างใด ทรงมีพระชนมายุ สี่สิบแปด พรรษา พระบรมศพตั้งอยู่ที่คอมตันเฮาส์เป็นเวลาสามวัน จึงอัญเชิญพระบรมศพมีธงมหาราชคลุมหีบพระบรมศพไปที่สุสานโกลเดอร์สกรีนทางเหนือของกรุงลอนดอน พิธีถวายพระเพลิงเป็นไปอย่างง่ายดายตามพระราชประสงค์ ทรงฉลองพระองค์สนับเพลาโจงกระเบน และฉลองพระองค์สีแดงที่ได้เคยมีรับสั่งให้จัดถวาย เป็นเครื่องทรงแบบเดียวกับเครื่องทรงของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สี่ บทความจากเพจใน เฟซบุ๊ก อันจะอ่าน